เจกแล้วเดี๋ยวส่งรูปให้รูปเก่าๆให้ผมด้วยนะส่งให้เฮียหน่อยนะ
นะ
ส่งให้เฮียหน่อยนะที่ตั้งตรงนี้หน่อยนะ
อ๋อ
เออจะได้ <laughs> จะได้ใกล้หน่อย
ผมรู้กับการเฮียต้อม
ส่งส่งรูปเก่าให้ผมด้วยนะผมจะได้ไม่แกะนะ
อ่า
ส่งรูปเก่าให้ให้เฮียเฮียอะไรนะชื่อเล่นเฮียต้อมเฮียต้อมเฮียต้อมด้วยนะ
รูปไหน
รูปพระกิ่งอ่ะ
อ๋อ
นะ นะ
ต้องเออ
ส่งรูปให้หน่อยนะ อันนี้โอเคนี่เจ็บไปเช่ามาเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ยออกจากวัดสมัยก่อน
เท่าไหร่ สามพัน
สามร้อย
โอ้โหสมัยนั้นด้วยนะ
จริงหลวงปู่ทิมองค์ละสามร้อยแล้วเหรียญอ่ะเหรียญแปดรอบเนี่ย
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อ่า
แล้ววันนี้ชุดนี้เท่าไหร่นะ ชุดนี้เท่าไหร่เจ๊ก
อ่ามันตั้งกี่สิบปีแล้ว
ชุดนี้เท่าไหร่
ทองอะไรไม่ขึ้นเท่าไหร่
ชุดนี้เท่าไหร่
อ่า
ถ้าถ้าเป็นดอกเบี้ยก็ต้องทอนมาเยอะนะ
อ่า
ชุดนี้เท่าไหร่เหลือแปดแสนเหรอ เจ๊บอกเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขายให้นะ เอาว่ะเดี๋ยวไม่ขายให้ซะเลยโอเคแปดแสนห้าเจ๊กเจ๊ก
อ่า
รับเงินสดนะ
อ่า
บ้านอยู่ตรงนี้เองใช่ไหม
อ่าอยู่แถวนี้
โอเคผมจ่ายเงินสดนะ
อ่าอ่าไม่มีปัญหา
โอเค เอามาอันนี้ตกลงเป็นกิ่งชินบัญชรหรือว่ากิ่งตัดตัดลุง
อันนี้ตัดลุงได้
ตัดลุงได้
อ่าผมเคยตัดมาแล้ว ผมไม่เคยปัญหา
เอาไป โอเค มาเดี๋ยวจ่ายตังก่อน ตอนนี้อยู่ที่ไหนเจก
นะ
เจกอยู่ที่ไหนที่เนี่ย
ว่าอยู่แถวนี้เอง
เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้
เออซอยซอยสว่างหก
สว่างมิตร
โอ้โห
อันนี้ซอยสว่างมิตร
มาวันนี้วันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตเจกอัดวิดีโอเพราะว่าเอ่อมานอกสถานที่นะครับสถานที่นี้เป็นลูกค้าแล้วก็เป็นคนแนะนำให้ผมมาเจอกับอาเจกยังไม่รู้จักชื่อเลยเจก
สว่าง
ผมชื่อเฮียไส้
เจกไส้โอเค
อ่าใครๆรู้จักผมหมด
เจกไส้
อ่า
นะแถวนี้เรียกว่า
เหียไส้
เฮียไส้
เฮียเฮียไส้ ผมนักการเมืองน่ะรู้จักผมหมด
เหรอโอ้โหได้เลยวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลง
อ่าเยอะ
YouTube เจกจะได้ดังขึ้นเลยนะ
อ่า
ได้ไหม
ได้ไม่มีอะไร
โอเค วันนี้ตกลงนะครับเช่าพระเจกหลวงปู่ทิมกิ่งหลวงปู่ทิมแล้วก็มีเหรียญด้วยนะครับแปดแสนห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่า อ่า
เสียดายอย่างเดียวคือเจกห้อยแล้วเจกแบบสมัยก่อนไม่ได้เลี่ยมพลาสติกห้อยใช่ไหมเจกเลี่ยมกรอบสเตนเลสเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผมเลี่ยมพลาสติกอย่างนี้
เลี่ยมพลาสติกแล้วห้อยเหรออ๋อแล้วมันแตกใช่ไหมน้ำมันเข้าใช่ไหม
ผมเคยครั้งหนึ่งเคยครั้งหนึ่ง
อุ้ย
นั่งสายสี่อ่ะ
อ่า
มันตกลงมา
อ่า
ใครๆว่าผมต้องตายนะตกหน้าข้างหลังล้อมันจะมาทับ
อ่า
แต่กิ่งองค์นี้มันแตก
อ่า
พลาสติกแตกผมหาพระว่าเฮียไม่กลัวตายไม่กะเฮียตายแล้วนะ นึกว่าหัวเข้าไป
ปาฏิหาริย์มีจริง
ไม่ใช่ ปาฏิหาริย์ผมยอมรับว่าปาฏิหาริย์ ยอมรับ ตรงนี้ผมก็บอกใช้ได้ หลวงปู่ทิมถึงก็ดัง
สี่สิบสี่ มาเดี๋ยวเจ็กนับอีกทีนะอันนี้ต้องนับ
อ่า
นะอันนี้อันนี้แล้วก็นี่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่เจ็ด
แปดแสนห้า
ค่อยๆนับเจ็ด
อ่า
ผมเองเนี่ย ต่อไปสองคำ ต่อไปสองคำนะแต่เจ็ดกว่าจะ
สาม
โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เมื่อกี้อาจจะขออนุญาตไลฟ์สดแต่ว่าคุยไปคุยมาถ้าไลฟ์สดเนี่ยน่าจะนานหน่อย นะก็ต้อง เดี๋ยวให้เจกนับก่อน ถ้าเกินคือนะเจก เอามาเดี๋ยวจะขออนุญาตใช้ครีมมาแกะหน่อยว้าวเอาเอาเชงนี้อีกปะโถลืมไปเชงนี้อีกเชงหนึ่งที่เท่าไหร่เจก
จะได้ไปกินข้าว
สองสามสี่ห้า
สี่หมื่นหกพันหกร้อย
หก หก เท่าไหร่นะ
สี่หมื่นหกพันหกร้อย
โอ้โห มีเศษด้วยเหรอเนี่ย อ่ะเจกนับก่อน ครบไหมเจกครบนะอ่าอย่างนี้เจกนับก่อนโอเค หก
หนึ่งสอง
เฮ้ยต้องสี่
สามสี่ห้า หก
เพิ่มอีกสองพัน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
สิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ปูนี่อัดวิดีโออยู่นะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
สวัสดีครับยัง ว้าย ไม่รู้เรื่องเลย เจกอันนี้เจกเก็บตังค์ก่อน
สามสองสาม
อันนี้ต้องนับก่อนป่ะอย่างนั้นเดี๋ยวอัดวิดีโอเสร็จเจกค่อยนับก็ได้
สี่ ไม่เป็นไร
สี่
ผมนับมาเรียบร้อยไม่ได้
สี่หนึ่งสี่
ก็เบิกมาจากแบงค์นั่นแหละเจก
อ่าอ่านั่นเชื่อใจ
สี่ห้า
สี่ห้าเหรอ
เดี๋ยวนับอีก
เอานะเหรอ เอาไปไหนแล้วเนี่ย
บางทีมันตื่นเต้นเลยนับ
ไม่เป็นไรนิดหน่อยค่อยๆนับเจก
หนึ่งสอง
มา เจกอย่างนั้นขอบพระคุณนะเจกนะ
ห้า
ขอบพระคุณนะเจกนะ
เก้าสิบ
ขอบพระคุณมากขอบพระคุณ
สอง
มากครับ
สาม
วันอาทิตย์พบกันตามปกตินะครับทำงานตามปกติวันนี้แวะมาหาเจก
ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่งยี่สิบสอง
แต่งตัวมอมแมมหน่อยเพราะว่าขนของ
ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เฮียเขาโทรมาปุ๊บออกมาปั๊บเลย
สามสิบ
นะก็เลย
สามหนึ่ง
นะครับมอมแมมหน่อยนะครับขอบพระคุณมากวันอาทิตย์พบกันครับนะครับบ๊ายบาย
เก้าสี่สิบ
บ๊ายบาย
สี่หนึ่ง